คุณดูอิชินอสชิน ช่วงสี่ทุ่มนะคะ ก้านยาวมากเลยค่ะ กำลังใกล้จะบานนะคะ เนี่ยอยากไปส่งประกวดมากเลย ก้านยาวมากจากลำต้นนะ ยาวประมาณเกือบตะเกียบนึงอะค่ะ ดูเสีย เดี๋ยวสักประมาณห้าทุ่มคงจะบานแล้วนะคะ เขาจะสวยจริงๆเลยนะคะ คุณดูสิ ฉันก็ชอบเขามากๆเลยอะ ใกล้จะบานแล้ววันนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวเอาเข้าบ้านดีกว่า เนี่ย กิ่งโน้มมาก น้ำหนัก น้ำหนักโน้มมากเลย เดี๋ยวเอาอะไรค้ำดีไหม ดูสิคะ เดี๋ยวเอาเข้าไปบูชาพระดีกว่า สวยจริงๆค่ะ ดูสิ ก้านยาวๆ จับเอาน้องอิชินอปชิน เอา มา มาอะไรคะ มาอิงไว้กับน้องตุ๊กตานะคะ เพราะว่า เราดูจาก กระถางแล้วก้านเขายาวมาก กลัวเขาจะห้อยหล่นลงมา ก็เลยเอาตุ๊กตามา ลองเวลาเขาบานนะคะ ดูสิ ดอกจะใหญ่มากเลยอ่ะ ดิฉันชอบชอบดิฉันก็ชื่นใจมากเลยเนี่ย นี่เขาออกเป็นดอก ดอกครั้งที่สองเป็นดอกที่สี่นะคะ ออกดอกครั้งเดียวแต่ก้านยาวมาก คุณจะเห็นแม่งก้านยาวยาว แต่เสียดายตรงที่ว่ากีบเขาบอบบางมาก เขาจะบานอยู่แค่ สองเช้าเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ ประมาณสองโมงเท่าที่มีประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ย เขาก็จะบานอีกทีก็คือแค่เนี้ยเดี๋ยวเขาจะบานตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน แล้วก็จะบานเต็มที่คือตอนเช้าแปดโมงเช้า แล้วพอสิบโมงแดดจัดเขาก็จะเริ่มผบ ก็กลายเป็นแคคตัสที่บานกลางคืนนะคะ ที่เป็นความรู้สำหรับผู้เลี้ยงใหม่อย่างเราว่าเราก็จะเก็บประสบการณ์เหล่านี้เอาไว้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ได้ เลี้ยงแล้วเขาเจริญเติบโตมากก้านยาวมาก เช้าวันจันทร์ที่สี่กรกฎาคม น้องอิชินับชินบานสมใจตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ที่มาดูตั้งแต่ตอนตีหนึ่ง ก็ดูสังเกตก้านเขานะคะ จากกระถาง ตัวก้านเขาจะยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ จะเป็นดอกที่ ที่ที่ที่น่ารักมากๆนะคะ ดอกใหญ่ แล้วก็ ถูกใจมากๆเลย เอ่อ ก็สวยงามพอๆกับ เอ่อ โลวิเวียออฟซิสนะคะ แต่นี่เขาดอกใหญ่มากๆ ก็ขอบคุณเขานะคะ ที่ ออกดอกให้ชื่นชม เท่ากับวันนี้เขาบานเต็มที่เลยนะคะ คุณดูไส้เกสรเขานะ เขาจะออกตอนตอนที่บานใหม่ๆ จะออกม่วงอมชมพูนะคะ แต่เช้านี้เป็นสีชมพูดอกใหญ่มาก เอ่อ เกสรใหญ่มาก เดี๋ยวว่าจะลองทดลอง ผสมหน่อย ขออาศัยแมลงช่วยผสมหน่อยนะคะ จะได้เผื่อติด ติดหัวติดฝักนะคะ เนี่ยถ้าเป็นชาวสวนเนี่ยเขาก็จะหรือมือโปรเขาก็จะทำเขาก็จะผสมเกสรเองนะคะ โดยวิธีที่ ที่รู้มาก็คือ ที่รู้มาเขาก็จะบอกว่าให้เราเขี่ย เกสรนี้เนี่ยให้ลงไปในท่อเขาเผื่อเขาจะติดฝัก อันนี้ก็จะลองดูนะคะ จะลองดูว่าเออ อันนี้เกสรนี้เนี่ย ลงไป รู้จักตรงนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยรู้จักอะค่ะ เนี่ยผสมลงไป เดี๋ยวอาศัยแมลงผึ้งแล้วกันนะคะ ฉะนั้นเช้านี้เราก็ได้ เอ่อ วิชินอปซิน ที่งามสมใจ ให้ได้ดูให้สมาชิกได้ชื่นชมแล้วนะคะ ขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จ อันนี้ก็คงจะได้ปุ๋ยฮอร์โมนไข่ที่ผสมเองนะคะ ก็สวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สมาชิก ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันนี้มีบานเพิ่มนะคะ สีเนี่ย สีเหลืองอ่อนเนี่ยค่ะ <laughs> เพิ่งออกมาดูนะคะ บานเลย อะไรก็ชมพูเพิ่มขึ้นมา มันจะด้ามก็หุบไปแล้วนะคะ ส่วนยิมโน โทนขาวก็ออกนะคะ วันนี้เสียดาย เสียดายกระดอกดินสอมากค่ะ ว่า มาแม่ดูเข้าไม่ทันบานสักทีเลย เหี่ยวอีกแล้ว อยากดมกลิ่นหอมดอกไม้ของเขาเหมือนน้ำหอมมากเลย ก็ ก็หุบไปละ ดูความสวยนะคะ สีนวลสวยงาม สวยงามจริงๆ ชื่นใจมากค่ะ ยิมโนเล็บเดี่ยว เล็บเดี่ยวค่ะ สวยมาก ก็ใกล้บานแล้วนะคะ อิชินอชิน น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือยังไงนะคะ ก็อยากจะลุ้นสีนะ น่าจะเป็นสีส้ม เหมือนตัวนี้แหละค่ะ ว่าบานแอบบานตอนไหนเนาะ พี่แปดไปดูเลย เออ ขอบคุณมากนะน้องๆ ให้พี่ชื่นใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ด สิงหาคมนะคะ เราก็มาดู แคนตัสเตรียมออกดอกแล้ว อิชินับชินคงจะบานพรุ่งนี้ นะคะ เอ่อ เฟโร บานสวยงามนะคะ สีชมพู บานเดียนัม สีแดงสด ซึ่ง <laughs> ให้เพื่อนไป แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าย่น คุณจะเห็นไหมคะ มันย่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 น แต่พอกลับมาอยู่กับดิฉัน เลี้ยงไม่ถึงสามอาทิตย์นะคะ เขาก็ออกดอกสีสดให้ดูแล้ว อันนี้ก็เป็นโฟโรสีขาวนะคะ อันนี้ก็เมม ขนนกลูกผสม อันนี้ก็ แมนทูแมนนะคะ ก็ออกดอก ส่วนอันนี้ก็ เขาเรียกว่า แคนตัส ไอ้เจ้าหัวเขียวโตนะคะ หรือ โลลิเวีย จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจะใส่ใส่ชื่ออีกทีนะคะ น่าจะเป็นคล้ายๆตระกูลอิชิรับชิน คุณเห็นไหมคะ ดอกเนี่ยจะรอบานสองดอกใหญ่ แล้วก็ดอกเล็กอีกดอกหนึ่ง กำลังลุ้นสีค่ะ เพราะนี่เขาเป็นออกดอกครั้งแรกนะคะ ออกดอกครั้งแรก เหมือนเจ้าโตเล็กต้นเล็กนะคะ อันนี้ที่แยกหน่อออกมา มา มา มาเพาะชำใหม่ คุณจะเห็นไหม เขาออกดอกนี่เป็นดอกที่สามแล้วนะคะ แต่เขาไม่ยอมบานเลย เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่แก่แดดออกดอกให้นะคะ อ่า อิชินับชิน อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นช่วงรอบสุดท้ายนะคะ ที่ ที่ ที่ออกดอก นะคะ น่าจะบานพรุ่งนี้ที่ดิฉัน เมื่อครั้งที่แล้วอะจะดีใจที่สุดเลย น่าจะบานคืนนี้ค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย ห้าทุ่มเที่ยงคืน แล้วพอตอนเช้า พอสายหน่อยเขาก็จะเริ่มผุ ดอกพวกนี้นะคะสวยมากแต่ไม่ทนเลยนะคะ ไม่ทน จะบาน เอ่อ แค่วันเดียว ไม่เหมือนพวกตระกูลเฟอร์โร พวกตระกูลเฟอร์โรนี่จะบานมาก ดานจะ บานยาวนานมาก อย่างเงี้ยค่ะ เฟอร์โรหัวสีเนี่ย ช่อเนี้ยนะคะ หัวเนี้ย บานอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนเลย ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะออกใหม่อีก เป็นล็อตๆนะคะ ตุ่มๆๆๆนี่คือออกใหม่ ดังนั้นเขาจะบานทนมากสำหรับเฟอร์โรหัวสี แบบบานไม่หุบด้วยนะคะ อันนี้เริ่มโรยลาเพราะว่าเป็นดอกแรกๆนะคะ เนี่ย ไม่งั้นเขาจะบานสี่ดอกแล้วพอดีไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะ ถ่ายแต่ตอนเป็นภาพนิ่ง ส่วนอันนี้คุณเห็นไหมคะ หัวใหญ่มากแต่ดอกนิดเดียวสีเหลืองเนี่ยค่ะออกมาให้เห็นเนี่ยสีเหลืองนิดเดียวดิฉันก็ขำมากๆเลยว่า อะไรกันหัวตั้งเบ้อเร่อทำไม ออกดอกแค่เนี้ยแล้วสีเหลือง ออกมาประมาณ สามสี่ ดอกแล้วค่ะนี่นะคะนี่ดอกที่สองนะคะเห็นไหมคะ เหลืองจิ๊บจิ๊บเองอะค่ะ <laughs> เห็นแล้วขำมาก ในหัวจิ๊บจิ๊บนะคะ นี่ค่ะก็ออกดอกให้เห็นแล้วก็น่าจะเป็นอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเป็นตระกูลเมมหรือเปล่า นะคะว่าเขาออกดอกเล็กมากไม่ไม่สมกับหัวเขาเลยนะคะ ก็ขำดี